จังหวะลงบันไดค่ะจังหวะลงบันไดไปก้าวต่างระดับ แล้วเหมือนอาจจะไปลงน้ำหนักผิดจังหวะ หรืออาจจะเป็นอะไรช่วงต้องบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงเลยค่ะ แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยคือมันรุนแรง <laughs> คือในวันนั้นจริงๆเราไปเล่นบาสค่ะ แต่ว่าไอ้ตอนจังหวะที่มันมารุนแรงจนต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่ในเกมในเล่นบาสนะ แต่ว่ามันจุดมันแค่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้น แล้วเรากำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดินเฉยๆแล้วไปก้าวลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงว่าเอ๊ะเรากำลัง กล้ามเนื้ออ่อนแรงกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มาอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณเชียร์ ฑิฆัมพรล่าสุดเนี่ยโชว์สปิริตเลย ค้ำไม้พยุงออกงานคุณผู้ชมหลังจากประสบอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬานะครับแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเข้ารับการรักษามีขั้นตอนในเรื่องราวของการผ่าตัดคุณผู้ชมรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังเชียร์สัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
จังหวะลงบันไดค่ะจังหวะลงบันไดไปก้าวต่างระดับ แล้วเหมือนอาจจะไปลงน้ำหนักผิดจังหวะ หรืออาจจะเป็นอะไรช่วงต้องบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงเลยค่ะ แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยคือมันรุนแรง <laughs> คือในวันนั้นจริงๆเราไปเล่นบาสค่ะ แต่ว่าไอ้ตอนจังหวะที่มันมารุนแรงจนต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่ในเกมในเล่นบาสนะ แต่ว่ามันจุดมันแค่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้น แล้วเรากำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดินเฉยๆแล้วไปก้าวลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงว่าเอ๊ะเรากำลัง กล้ามเนื้ออ่อนแรงกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เล่นเสร็จแล้วค่ะเล่นเสร็จแล้วขาล้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเอ็นไขว้คู่หน้าของเข่าเนี่ยขาดนะคะแล้วก็ฉีกขาดแล้วก็หมอนรองเข่าเนี่ยมีอาการตัวหมอนรองเข่าฉีกแต่ว่าจริงๆต้องขั้นตอนต่อไปต้องไปผ่าตัดเพื่อเชื่อมต้องเชื่อมเอ็นใช่ค่ะ จำเป็นต้องผ่าเพราะว่าเหมือนเอ็นมันขาดจากกันคือมันต้องเชื่อมเท่านั้นนะคะมันไม่เหมือนเอ็นฉีกที่เดี๋ยวมันจะรักษาตัวเองได้ใช่บาปบุญทุกคนคะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคือพออุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยงานวิ่งงานกีฬาติดต่อเก่งมากนะคะแต่ว่า งานที่ต้องใช้ขาล้วนๆนะคะแต่ว่าก็จะพยายาม manage งานละกันค่ะเพราะว่า แต่ว่าทางหน้าจออาจจะต้องขออนุญาตทางรายการทีวีต่างๆไปก่อนนะคะ แต่งานอื่นก็เต็มที่ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้ก็หาค่ารักษาอยู่นะคะคือต้องขอบคุณคุณธนพลมากเลยค่ะคือคุณธนพลนี่ช่วยเหลือได้เยอะมากเลยเพราะว่าคือกลายเป็นว่าพอขาเราใช้การไม่ได้เนี่ย มันต้องรบกวนคนรอบข้างเยอะมากอะค่ะแล้วเราก็คือคุณธนพลก็เป็นคนหนึ่งที่มาดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือค่ะจริงๆมันเป็นแค่การไปดูเฉยๆค่ะเป็นแค่การไปดูเพราะว่ามันก็เหมือนมีโอกาสได้ไปรู้จักที่นี้แล้วก็อยากไปดูด้วยตาตัวเองอะไรแบบนี้ยังไม่ได้จองไปดูเฉยๆค่ะไปดูเฉยๆค่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆต้องไปถามเขาแต่ว่าวันนั้นคือมันเป็นการสนใจของทั้งคู่ว่าเฮ้ยที่ตรงนี้น่าสนใจนะไปดูกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าในการลงทุนในอนาคตมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจด้วย แกล้งกันเฉยๆคือเราชอบมีคนมาถามไงว่าจะแต่งหรือยังนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็เพิ่งตอบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ายังนะคะแต่ก็สัปดาห์ต่อมาก็มีคนมาถามต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแกล้งแบบ แกล้งทุกคนยังหรอก คือเชียร์ไม่กลัวว่าเล่นๆจะเป็นเรื่องจริงนะ เชียร์กลัวพอเป็นเรื่องจริงแล้วคนไม่เชื่อ <laughs> กลัวตรงนี้มากกว่า พอเล่นเยอะมากนะคะ
ก็ประสบอุบัติเหตุคุณผู้ชมนะครับ มีการก้าวขาพลาดหลังจากเล่นบาสไง แต่สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเข้ารับการผ่าตัด ขอให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็หายเร็วๆ แต่สปิริตดีมากเลย
ค่ะ ใช่
ใช้ไม้ค้ำยันออกงานนะ
เก่งมากเลยนะคะ
งานก็ไม่เสียเลยคุณผู้ชมนะครับ
ส่งกำลังใจให้คุณเชียร์ด้วยนะคะ